คนเล่าหลอน วันนี้ขอนำประสบการณ์โดนของที่ต้องจำไปตลอดชีวิต ขอแทนตัวเองว่าพอย เรื่องนี้พอยจะมาเล่าในวันนี้เป็นเรื่องที่โคตรจะน่าเหลือเชื่อมาก พอยคิดว่าทุกคนคงจะเคยได้ยินเกี่ยวกับการโดนของมาบ้างแล้ว แต่มันยากที่จะเชื่อ โดยเฉพาะในสมัยนี้ด้วยแล้ว ไม่อยากเชื่อเลยว่ามันจะมีอยู่จริง เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้ เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นกับครอบครัว มันเกิดขึ้นกับคนใกล้ตัว ไม่รู้สิ ต้องพูดว่า เกิดกับคนที่เรารักมากที่สุดในชีวิต มันเกิดขึ้นกับพ่อแม่ของเราเอง ครอบครัวของเราอาศัยอยู่ที่จังหวัดหนึ่งใน3จังหวัดชายแดนทางภาคใต้ พ่อของพอยขอใช้แทนคำว่าพอยเป็นตัวเราแทน พ่อของเราท่านทำงานเป็นราชการ เรียกว่ามีขั้นที่สูงทีเดียว ท่านเป็นบุคคลที่มีหน้าตา มีชื่อเสียงเกียรติยศ ท่านเป็นคนที่ขยันทำงานมาก เรียกได้ว่า งานไม่เสร็จ พ่อก็จะไม่กลับไม่พัก ไม่ว่าจะเป็นเสาร์อาทิตย์ หรือวันหยุดราชการใดๆ พ่อก็จะไปทำงานเสมอ ท่านเป็นคนแบบนี้มาแต่ไหนแต่ไร จนบางครั้งพวกเราก็น้อยใจว่าทำไมพ่อไม่หยุดงานแล้ว ไปเที่ยวกับครอบครัวบ้าง แต่เราก็เข้าใจที่ท่านทำก็เพราะครอบครัว เพราะรายได้หลักของครอบครัวมาจากพ่อคนเดียว ท่านได้ไต่เต้าจากตำแหน่งน้อยๆ ขึ้นมาเป็นระดับสูงได้ และท่านไม่เคยฉ้อโกงเงินหลวงแม้แต่บาทเดียว นี่คือสิ่งที่เราภูมิใจที่มีพ่อที่เป็นคนดีขนาดนี้ ตั้งแต่เราเกิดมาจนตอนนี้ 18 ปีแล้ว เรายังไม่เคยเห็นพ่อทำบาปเลยแม้แต่ครั้งเดียว ถ้าไม่นับตบยุง เรื่องนี้มันเกิดขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2557 นั่นคือปีที่แล้วนี่เอง ครอบครัวเราก็ใช้ชีวิตเหมือนเดิมเป็นปกติอยู่ทุกวัน พ่อกับแม่กลับบ้านที่ต่างจังหวัด ก็ไม่มีอะไร ทุกอย่างเหมือนจะปกติ จนกระทั่งเย็นวันนั้น ยายเรามองเห็นหน้าพ่อเรา แล้วก็พูดขึ้นมาเฉยๆว่า เป็นไรหรือเปล่าลูก ทำไมหน้าตาซีดจัง ไม่สบายหรือเปล่า และคงด้วยความกังวลของท่านมั้ง หลังจากกลับต่างจังหวัดก็เลยไปโรงพยาบาลเพื่อตรวจสุขภาพ แต่จริงๆพ่อก็ตรวจสุขภาพประจำปีอยู่แล้วนั่นแหละ บวกกับพ่อสังเกตตัวเองว่า ตอนถ่ายอุจจาระมันมีสีคล้ำๆปวดหลังบ่อยๆแม่บอกพ่อว่า ชอบบ่นว่าที่นอนมีอะไรหรือเปล่านอนไม่ได้เลยเจ็บไปหมด เหมือนมีเข็มมาทิ่ม แล้วคือพ่อก็ไม่ได้นอนเลยจริงๆหลังจากไปตรวจ มันก็มีนัดวันส่องกล้อง ที่ส่องเข้าไปในปากพ่อเรา ก็ไปส่องคือเราสงสารพ่อมาก พ่อบอกเจ็บมากปวดท้อง ปวดมาก แล้วพ่อก็ร้อง มันเป็นภาพที่แย่มากจริงๆเราก็ร้องตามพ่อสงสาร ได้แต่บอกว่ามันคงเป็นผลข้างเคียงเดี๋ยวก็หาย มาตรวจดีแล้วจะได้รู้ว่าเป็นอะไรหรือเปล่า ลืมบอกไปบางอย่าง เราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่นะ เรามาเรียนที่กทม.ตั้งแต่ม.4 สอบทุนจากใต้มาได้ หวังจะช่วยแบ่งเบา บวกกับอยากเรียนพิเศษดีๆทำให้ช่วงนั้นเราไม่ได้อยู่กับพ่อแม่เลย ได้ยินแต่สิ่งที่แม่เล่าให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง แล้ววันที่ผลออกมา แม่บอกว่าเจอก้อนเนื้อ แต่ก็โชคดีไม่ใช่เนื้อร้าย แต่ก็ต้องตัดออก แล้วก็นัดวันตัดนู่นนี่ ก่อนจะผ่าตัด พ่อก็ต้องเข้ามาตรวจร่างกายตามที่หมอนัดอยู่บ่อยครั้ง คือเกือบทุกวัน เราสงสารพ่อมาก พ่อเคยพูดว่า ถ้ารู้ว่าเจ็บขนาดนี้ ไม่มาตรวจแล้ว นี่มากี่ครั้งก็เจ็บทุกครั้ง ถ้าไม่มาคงไม่เจ็บ โอ๊ย เราแบบนี้น้ำตาไหล ได้แต่ให้กำลังใจบอก พ่อสู้ๆอย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวก็หายแล้ว หลังจากพ่อผ่าตัดคือกระเพาะออกไป 70% คือเยอะมาก พ่อกินอะไรไม่ได้เลย พยายามกินคือผอมมาก เรากลับมาตอนนั้น พ่อก็ดีขึ้นกว่าเดิม หมอให้พักรักษาตัว อยู่บ้าน พ่อก็ไม่ยอมพัก จำได้ว่าพักได้แค่อาทิตย์หนึ่งมั้ง แล้วพ่อก็ไปทำงานต่อ เรียกคนขับรถมารับทุกวันทนเจ็บเพื่อไปทำงาน บางครั้งก็ทำไม่ไหว พอถึงที่ทำงานก็ขึ้นไปห้องพักไปนอน บอกแล้วว่าพ่อเราเป็นคนขยันจริงๆ เราจำได้ว่าวันนั้นเราอยู่บ้าน เราตื่นเช้าเพื่อจะไปสอบทุนเพื่อย้ายโรงเรียน พ่อเรากำลังเต้นแอโรบิกหน้าโทรทัศน์ พ่อหันมามองเราแล้วพูดกับเราว่า พ่อเจ็บจังเลยลูก พ่อจะตายแล้ว พ่อเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย คือด้วยความที่ก่อนหน้านี้ พ่อก็ไม่เคยพูดว่าพ่อเป็นมะเร็ง แต่เราถามแม่ แม่ไม่ได้บอก ว่าพ่อเป็นแค่ก้อนเนื้อธรรมดา แล้วตัดทิ้งไป แล้วตอนนี้คือรักษาตัวอยู่ พอเราได้ยินพ่อพูดแบบนั้น เราก็แทบจะแบบ เฮ้อ พ่อคิดมากจริงๆ มะเร็งอีกละ เดี๋ยวก็หาย พูดอยู่ได้ คือด้วยความที่เราไม่อยากให้พ่อคิด เราเลยพูดแบบนั้นไป เพราะเราก็ไม่เคยคิดว่ามันจะเป็นมะเร็งจริงๆ เพราะแม่ก็บอกอยู่ว่าไม่ใช่ จนกระทั่งเวลาผ่านไป 7-8 เดือน อาการของพ่อเราก็ทรุดลง แม่โทรบอกว่า พ่อเข้าโรงพยาบาล กินอะไรไม่ได้เกือบอาทิตย์แล้ว กินแล้วก็อ้วกหมด ผลปรากฏว่าลำไส้พันกัน ต้องผ่าตัด ปีนี้พ่อผ่าตัด2 ครั้งแล้ว ปกติพ่อเราเป็นคนอ้วน อ้วนมาก ผ่ารอบแรกคือโคตรผอมแล้ว แต่รอบนี้คือเขาไม่กินอะไร กินอะไรไม่ได้เลย นอกจากอาหารทางสายยาง มีสายระโยงระยางเต็มตัวพ่อไปหมด อยู่โรงพยาบาลเกือบเดือน อาการไม่ดีขึ้นเลย กินแล้วก็อ้วกออกมาหมด แม่บอกว่าเหมือนพ่อจะไปหลายครั้งแล้ว คือแบบมันแย่มาก เรานี่อยากกลับไปหาพ่อ ทุกครั้งที่แม่โทรหาเราภาวนาเสมอว่าให้มีข่าวดีเกิดขึ้น แต่ก่อนสอบ1 อาทิตย์ แม่โทรมาหาเรา บอกให้กลับมาดูพ่อ เรานี่ช็อกมากกลัวไปหมด ไม่กล้าถามว่าเกิดอะไร ได้แต่ภาวนาขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองพ่อ แล้วภาพที่เราเห็นตอนเรากลับไป คือพ่อเปลี่ยนไปมาก ตัวผอมร่างกาย เหมือนหนังหุ้มกระดูก เราจำพ่อแทบไม่ได้ เราเข้าไปหาเขากอดเขา แล้วเราก็ต้องรีบวิ่งเข้าห้องน้ำมาร้องไห้ เราสงสารพ่อ ไม่คิดว่าจะเป็นแบบนี้ เช้าวันนั้นแม่เล่าให้ฟังว่า เมื่อวานยายเอาดวงพ่อไปให้หมอแถวบ้านดู เขาตกใจแล้วพูดว่า โดนของของหนักด้วย มันทำให้กินไม่ได้เลย เอาตายอย่างเดียว ของอยู่ตรงหน้าท้องทางซ้าย หนักมาก ให้เอาน้ำมนต์ไปกิน น้าเราก็รีบขับรถจากต่างจังหวัด มาให้แม่เราที่โรงพยาบาล พ่อกินน้ำมนต์นั้นได้คืนเดียว ตอนแรกที่ท้องพ่อมีรูที่เป็นการผ่าตัดเล็กๆ แต่อยู่ๆมันก็กลับกลายเป็นรูใหญ่ขึ้นมา ทำให้มีน้ำที่เป็นของเสียในท้องไหลออกมา หมอบอกว่าไม่เป็นไร เพราะยังไงน้ำต้องออกมาอยู่แล้ว ก็ปล่อยไว้แบบนั้น เราอยู่เฝ้าพ่อได้3 วัน เราต้องขึ้นกรุงเทพไปสอบแล้ว กะว่าสอบเสร็จจะกลับมา ก่อนเราไปเราก็กราบเท้าพ่อ จุ๊บพ่อ เราบอกพ่อว่า ห้ามเป็นอะไรนะ เดี๋ยวเราขอไปสอบก่อน และจะกลับมา รอหนูเป็นทันตะก่อนนะพ่อ พ่อแกก็อืออ บอกรีบไปได้แล้วเดี๋ยวตกเครื่อง พ่อไม่เป็นไรหรอก แล้วเราก็ไป ใครจะไปรู้ว่า นั่นเป็นครั้งสุดท้ายที่เราได้ทำแบบนี้กับพ่อ แล้วก็เกิดเรื่องราวประหลาดหลายๆอย่าง คือพ่อเรามีคนขับรถส่วนตัว แล้วพี่เขาเป็นคนดีมากเลย พ่อเราเลยรักและสนิทกับเขามาก คนขับรถพ่อก็เล่าให้ฟังว่า พี่เขารู้จักกับผู้ใหญ่คนหนึ่งแล้ว วันนั้นพี่แกก็ไปขับรถให้ผู้ใหญ่คนนั้น แล้วเหมือนทุกอย่างมันประติดประต่อกัน อยู่ๆก็คุยกันแล้ว ก็เล่าเรื่องที่ดูดวงพ่อเราว่าโดนของให้ผู้ใหญ่ฟัง เขาก็บอกเนี่ยเขารู้หมด หมอคนนี้เก่งมากเป็นแขก ลูกสาวแกก็เคยโดนของเกือบตายเหมือนกัน ดีที่ช่วยได้ทัน แกบอกไม่รู้ทำไม ถึงรู้สึกอยากช่วย ทั้งที่จริงแกจะไม่ยุ่งก็ได้ มันรู้สึกแบบแกต้องช่วย เช้าวันต่อมาทางหมอนัดกับแม่เราที่บ้านประมาณว่า ให้ไปดูของที่บ้านตอนนั้น ที่ไปก็มีแม่กับพี่ชายคนโต พอไปถึง หมอเขาก็เดินวนไปวนมาตรงหน้าบ้าน สักพักแกก็พูดขึ้นว่า ของอยู่ตรงนี้ แล้วก็ชี้ไปที่พื้นหน้าบ้านเรา ซึ่งมันมีปูนฉาบอยู่ เขาบอกว่าให้ขุด ทุกคนแบบมองหน้ากัน ไม่รู้จะเชื่อดีไหม แต่ก็ต้องทำตามที่หมอบอก ไปเอาจอบมาขุดก็ไม่เจออะไร หมอบอกขุดลึกอีก ขุดไปสักพัก เฮ้ย เจอว่ะ มันเป็นเหมือนผ้าแบบเศษผ้า เส้นยาวๆสีแดง มีเส้นผมเป็นมัดๆ ที่เคลือบด้วยน้ำตาเทียน มีตะปูประมาณ 5-6 ตัว และที่มันชัดเจนที่สุดคือ มีตัวอักษรเขียนอยู่ในผ้ายัน และเขียนว่า ห้ามรับราชการ ตาย นอกจากนั้นยังมีลักษณะคล้ายหนังสีดำที่ตัดเป็นรูปตุ๊กตา มีรูปปืนยิงที่หัว ประมาณว่าเอาให้ตายทุกทางเลย ทุกคนอึ้งมาก ไม่มีใครอยากจะเชื่อกับสิ่งที่เกิดขึ้น เขาก็ทำพิธีแก้ของ แต่เขาบอกว่า หมอที่ทำเนี่ยแก้ได้อย่างเดียว กันไม่ได้ เพราะฉะนั้นต้องเงียบๆไว้ว่าเรารู้แล้ว หมอเขาบอกว่ามันทำมาตั้งแต่วันที่ 21 มีนาคม 2557 คนใกล้ตัวเป็นคนทำ ทะเลาะกันเรื่องเงิน คนขับรถพ่อก็ไปสืบๆมา ก็ยังไม่ได้เรื่องอะไรมากมาย พ่อกลับโรงพยาบาล พ่อกำลังนอนอยู่ พี่เราอีกคนก็เล่าให้ฟังว่า เนี่ย ตอนที่แม่กับพี่ไปที่โน่นกัน พ่อบอกปวดท้องมาก ตอนนี้คือพ่อเราใส่หน้ากากออกซิเจนอยู่ พ่อเขียนใส่กระดาษว่า บอกหมอให้เอาแม็กออกจากท้องพ่อที งงมาก โคตรงง หลังจากนั้นตอนเย็นพ่อแกก็อาการดีขึ้น พ่อบอกว่าดีจัง สบายท้องแล้ว หมอบอกเอาออกให้แล้วนะสิ ทุกคนก็ได้แต่มองหน้ากัน มีแต่แม่ที่คอยคุยกับพ่อ ถามโน่นนี่ พ่อ ตอนนั้นพ่อเราเริ่มเลอะเทอะ จำไรไม่ค่อยได้ เริ่มเพ้อ แล้วแต่ละเรื่องที่แกเพ้อออกมา คือเป็นเรื่องงานทั้งนั้น ถามว่ารู้ไหมว่าตอนนี้พ่ออยู่ไหน พ่อไม่สบาย พ่อรักษาตัวเองก่อน อย่าไปห่วงเรื่องงาน งานใครๆก็ทำได้ เดี๋ยวพ่อต้องรักษาตัวก่อน แล้วค่อยไปทำงาน พาแม่ไปเที่ยวทะเลที่พ่อบอกไง แม่เราร้องไห้บ่อยมาก แทบจะทุกครั้งที่พูด แม่เชื่อตลอดว่าพ่อต้องหาย ไม่หรอกต้องบอกว่าทุกคนเชื่อว่าพ่อต้องไม่เป็นอะไร จบตอนที่ 1